สวัสดีจ้า เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิ่งบักพริกเด้อจ้ะ อัปเดตบักพริก มื้อนี้อากาศดี มีแดด ย้ายพริกมาไว้ด้านหน้าที่มีแดดส่องเด้อจ้ะ เบิ่ง พริก เบิ่งบักพริกข้อย กำลังงามเลย เนี่ย พวกเจ้ารู้บ่ว่ามันเป็นหยังจั่งแตกยอดข้างดีดี นี่กำลังแตกยอดด้านข้างขึ้นมา นี่นะ เพราะว่าเด็ดยอดมันเด้อจ้ะ พอเด็ดยอดมัน แล้วมันก็สิแตกแหนงออกมาจั่งซี้เด้นี่ ดูมันแตกแหนงจ้ะ มันกำลังแตกขึ้นมาใหม่ ยอดแหนงมันน่ะ แตกขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็จะกลายเป็นพุ่มเด้อจ้ะ กล้าพริกข้อยแข็งแรงดีดีเด้ งามงาม ดูมันจะแตกออกมาด้านข้างมันดู เบิ่งอันนี้ เดี๋ยวสิเด็ดยอดให้เบิ่งเด้อจ้ะ อันนี้ยังเด็ดบ่เบิดเลย ยังหลงเหลือที่ว่าบ่ได้เด็ด นี่น่ะ นี่มันคือยอดมันเด้อนี่ เป็นยอดมันแล้วเราก็เด็ดตรงนี้น่ะ เด็ดออกแบบนี้จ้ะ เด็ดออก แล้วมันก็จะได้แตกแหนงหลายๆ นี่เราเด็ดแบบนี้ออก เด็ดยอดมันออก มันจะได้แตกแหนง เป็นพุ่มเป็นพุ่ม อันนี้เด็ดบ่ทั่ว มันอยู่คนละหม่อง นี่ยอดมัน เบิ่งดู พุ้นน่ะ เบิ่งเบี้ยมันเด้อ อันมองไกลๆ งามบ่พุ้น เดี๋ยวไปเบิ่งอีกฝั่งหนึ่ง อันนี้อีกกระบะหนึ่งเลยจ้ะ วางอยู่คนละหม่อง เบิ่งอันน้อยๆ อันน้อยๆ นี่ใส่สามใส่สี่ เพราะว่ามันบ่มีกระถางที่จะแยกแล้ว เปลืองพื้นที่ จะเอาต้นน้อยๆ ทิ้งก็เสียดาย เลยยัดลงไปก่อน ปลูกลงไป ดูกระบะนี่ กระบะนี่ต้นใหญ่กว่าเขาเลย มันคืองามกว่าเขาบุนี่ ดูยอดมันดู อันนี้ก็มีหลายต้นในกระถาง หมู่นี้ใหญ่กว่าเขา แยกพร้อมกันแต่ว่าใหญ่กว่าเขาเด้ล่ะ อันนี้ต้นงามงาม ดูกระถางพุ้นดู พุ้น แตกดีดี อันนั้นกำลังแตกขึ้นมาใหม่ยอดมัน บ้านอยู่ติดถนนเด้อจ้ะ เลยรถแล่นผ่านไปผ่านมา เบิ่งเด้อ อันนี้ก็แตกดี อันนี้วางปนกับบักเขือเด้นี่ เดี๋ยวสิเบิ่งพุ้นน่ะ แดด แดดดีดีมื้อนี้ ดูด้านนอกดู เลยย้ายกล้าผักมาตากแดด กำลังงาม สวยงาม คลิปนี้จบแค่นี้ก่อนเด้อจ้า เดี๋ยวคลิปต่อไปจะเอาผักอย่างอื่นมาให้เบิ่งเด้อจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณจ้า